เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ ได้เอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ให้ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรา หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย เดี๋ยวถึงก็ให้เปลือกตาปิดสนิทนะจ๊ะ หรือไปใช้กำลัง บีบเปลือกตา ตั้งหลับพอสบายสบาย ทำตรงนี้ให้เป็นซะก่อนนะจ๊ะ หลับตาพอสบายสบาย ตั้งรู้สึกสบาย แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรา ทั้งเนื้อทั้งตัว ตั้งแต่กล้ามเนื้อบริเวณ ศีรษะ ลำคอ บ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือ ให้ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบริเวณลำตัว ขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้า ให้ผ่อนคลาย ต้องผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวนะจ๊ะ ให้สังเกตให้ทบทวนดูว่า มีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายของเราเนี่ย มันตึงมันเกร็งบ้างไหม ถ้ามีก็ต้องผ่อนคลาย เพราะถ้าร่างกายของเราปรับให้สบาย ก็จะทำให้ใจของเราพลอยสบายไปด้วย ต้องผ่อนคลายนะลูกนะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ต้องปลดต้องปล่อยต้องวาง ต้องคลายความผูกพันในทุกสิ่ง ใจถึงจะหยุดนิ่งได้ง่าย ต้องปลดต้องปล่อยต้องวาง ต้องคลายความผูกพันในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ เราต้อง ปล่อยวาง เหมือนเราไม่เคยเจอสิ่งเหล่านั้นมาก่อน ประดุจว่าเรานั่งอยู่คนเดียวในโลกณช่วงเวลานี้เนี่ย ต้องทำให้ได้อย่างนี้เนี่ย ในเบื้องต้น ใจจะได้เกลี้ยงเกลี้ยง คือกายก็สบาย ใจก็สบาย ไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนียวไม่รั้งอะไรทั้งสิ้น จึงเกลี้ยงใจใสใส ใจเย็นเย็น ใจใสใส ใจเย็นเย็นนะจ๊ะ แล้วก็ทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ในกายของเรานะจ๊ะ ที่เราสมมติว่าให้มันเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน ไม่มีตับไตไส้พุงไม่มีอวัยวะภายใน เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงๆเกลี้ยงๆมีแต่ใจของเราเท่านั้น ความเห็นความจำความคิดความรู้ สี่อย่างรวมหยุด เป็นจุดเดียวกัน หรือภาษาบ้านๆคือเรามีความรู้สึก ว่าใจของเราเนี่ย มันมาหยุดนิ่งอยู่ที่กลางกาย ความรู้สึกของเราทั้งหมดนะจ๊ะ มาหยุดนิ่ง นิ่งอย่างนุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ ซึ่งเราจะเห็นได้เมื่อใจหยุดนิ่งได้สนิทจริงๆแต่ว่าในเบื้องต้นต้องทำความรู้จักกันก่อน ว่าใจต้องมาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ เป็นตำแหน่งที่หยุดใจของเรา ที่สำคัญมาก ใจของเราเนี่ยจะต้องมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ เพราะตรงนี้นอกจากจะเป็นที่เกิด ที่ดับ ที่หลับที่ตื่นของเราแล้วเนี่ย ยังเป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน เป็นตำแหน่งเดียวที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ตอนก่อนตรัสรู้ธรรมเป็นพระมหาบุรุษ เมื่อท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแม้กระทั่งชีวิต เนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไปเหลือแต่กระดูกหนังช่างมัน ไม่ได้บรรลุธรรม ยอมตาย แล้วท่านก็นิ่งอย่างเดียว พอทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งใจท่านก็นิ่ง ตอนนิ่งนี่แหละ ใจของท่านจะมาอยู่ตรงนี้ ตอนที่ไม่เอาอะไรแล้วแม้กระทั่งชีวิต นิ่งอย่างเดียว ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พูดง่ายๆว่าได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ขจัดกิเลสอาสวะหมดสิ้นไปแล้วนะ ก็ได้ใจที่หยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ ซึ่งพอใจที่หยุดนิ่งตรงนี้ ความบริสุทธิ์ของใจก็จะเกิดขึ้น จนกระทั่งเห็นความบริสุทธิ์ เป็นความบริสุทธิ์ที่เห็นได้ สัมผัสได้เข้าถึงได้ เห็นเมื่อเราลืมตาเห็นดวงอาทิตย์อย่างนี้ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว แต่ถ้าวันนิ่งถูกส่วนก็ตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน คือใจของท่านเคลื่อนเข้าไปภายใน เหมือนหล่นจากที่สูง วูบลงไป แล้วก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆกลมรอบตัวมันดวงแก้ว ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้วไม่มีตำหนิเลย สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ปรากฏเกิดขึ้นมา ลอยขึ้นมาหลังจากหล่นไปแล้วก็ลอยขึ้นใจหล่นลงไปแต่ขึ้นมาเป็นดวงใสๆเป็นธรรมดวงแรก คือความบริสุทธิ์แรก ถ้าเรียกว่าปฐมมรรค คือ ต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน หรือเรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน จะเป็นดวงใสๆอย่างเล็กกว่าขนาดดวงดาวในอากาศ เมื่อเราลืมตามองดูบนท้องฟ้าเนี่ย เห็นดาวลิบๆอย่างนั้นไกลๆอย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ คือไม่จ้าตาไม่แสบตา มาพร้อมกับความสุข ที่ไม่มีประมาณที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลย และความบริสุทธิ์ของใจที่เกลี้ยง ที่หลุด พ้นจากนิวรณ์ทั้งห้า จากเรื่อง กาม มฉันทะ เรื่องเพศเรื่องสมบัติเรื่องความโกรธขุ่นมัว ความฟุ้งความง่วงความท้อ ความสงสัยอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น ใจมันจะใสๆมีความสุขมาก เพราะมีความสุขอย่างไม่เคยเจอนี่แหละ ใจจึงไม่เคยยื่นไม่ไปไหนอีก ใจก็นิ่งอย่างเดียว เพราะสุขในระดับ ที่ความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิปกครองทวีปทั้งสี่ ยังมีไม่ถึงนี้เนี่ยให้ไม่ได้ จะมีทรัพย์สมบัติมากมายมีตำแหน่งอำนาจวาสนาแค่ไหน พวกพ้องบริวารเยอะแยะ ก็ไม่เคยให้ความสุขได้ขนาดนี้ เพราะฉะนั้นใจของท่านจะนิ่งอย่างเดียว นิ่งชุ่มๆอยู่ใน นิ่งแน่นกว่าเดิม ไม่ขยื่นเลย เพราะใจที่นิ่งแน่นนี่แหละ ธรรมตัวแรกจึงขยายออกไป มันขยาย ไปทุกทิศทุกทาง เพราะว่าทรงกลมขยาย อาจารย์ท่านก็เคลื่อนเข้าไปสู่ข้างใน เห็นธรรมในธรรมเป็นชั้นๆกันไป เป็นชั้นๆเป็นชุด ชุดหนึ่งก็6ดวง แต่ละดวงก็มีชื่อแตกต่างกัน ดวงแรกเรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือดวงปฐมมรรค พอผ่านหยุดนิ่งกลางปฐมมรรคก็เข้าถึง ดวงศีล เป็นดวงเหมือนกัน แต่เป็นความบริสุทธิ์มากกว่า สว่างกว่า สุขกว่า พอใจท่านหยุดอยู่ในกลางดวงศีลก็เข้าถึงดวงสมาธิ หยุดอยู่ในกลางดวงสมาธิก็เข้าถึงดวงปัญญา หยุดอยู่ในกลางดวงปัญญาก็เข้าถึงดวงวิมุตติ หยุดอยู่ในกลางดวงวิมุตติก็เข้าถึงดวงวิมุตติญาณทัศนะ คือมันจะเข้าไปเองเนี่ย เมื่อใจนิ่งนั่นมันจะหล่นไปตามลำดับ เป็นชุด ชุดหนึ่งก็6ดวงดังกล่าวนี้นะจ๊ะ ตั้งแต่ปฐมมรรคดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ในกลางดวงวิมุตติญาณทัศนะ ถ้าการนิ่งอย่างเดียว ก็เข้าถึง กายกายหนึ่ง ที่มีลักษณะเหมือนภายนอกของนั่น เรียกว่ากายมนุษย์ละเอียด ลักษณะคล้ายๆกับกายมนุษย์หยาบ แต่ว่าสดใสกว่างดงามกว่า ในอริยบทสมาธิ สงบนิ่งอยู่บนแผ่นฌาน ที่รองรับอยู่นะจ๊ะ กายเนี่ย บางทีก็เรียกว่ากายฝัน กายเดียวกันนะจ๊ะ ที่ออกไปทำหน้าที่ฝัน ตื่นมาก็มาอยู่ที่ตรงนี้ เลยเรียกว่ากายไปเกิด ไปเกิดมาเกิดในกายนี้นะจ๊ะ กายมนุษย์ละเอียด จะมีกายต่างๆเหล่านี้เป็นชั้นๆเป็นชีวิตภายใน ซึ่งไม่เคยรู้มาก่อนเลย มีความรู้แจ้งเกิดขึ้นก็เพราะเห็นแจ้ง เห็นแจ้งได้เพราะใจหยุดนิ่ง หยุดนิ่งได้เพราะทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งนี่แหละ จึงเข้าถึงชีวิตภายในที่ ประเสริฐขึ้น ดีขึ้นประณีตขึ้น ละเอียดขึ้น ที่ซ้อนอยู่ข้างใน เป็นกายภายในซ้อนอยู่กายภายนอก ซึ่งแต่เดิมเราคิดว่ามันมีแค่กาย ภายนอกหรือกายมนุษย์หยาบอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย เราถึงผูกพันกับกายมนุษย์หยาบได้มาก แต่ว่าหมดหยุดนิ่งไปถึงกายมนุษย์ละเอียด กายมนุษย์หยาบก็เหมือนบ้าน เหมือนเรือนที่อยู่อาศัย ของกายมนุษย์ละเอียด บ้านเรือนก็มีวันผุวันพัง เป็นธรรมดาเนี่ย เพราะฉะนั้นก็จะมีชีวิตภายในอย่างเงี้ยเป็นชั้นๆความบริสุทธิ์ก็ยิ่งเกิดขึ้น ท่านหยุดอย่างเนี้ย เข้าไปถึงธรรมในธรรมเป็นชุดชุดละ6ดวงดังกล่าว ก็เข้าถึงอีกกายหนึ่ง ที่สวยงามขึ้น ปราณีตขึ้นบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น คือใจจะถูกปรับสภาพให้บริสุทธิ์ขึ้นจากใจได้หยุดนิ่ง และก็มีกายมารองรับ เป็นกายทิพย์ หยุดในกลางกายทิพย์ก็เข้าถึง กายทิพย์ละเอียด จะเป็นคู่คู่กันอย่างนี้เลยจ้ะ นิ่งเข้าไปอย่างนี้แหละและแต่ละกายจะถูกเชื่อมโดย ธรรม6ดวง1ชุด ซึ่งเป็นเครื่องกลั่นใจ กลั่นเห็นจำให้รู้ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ เข้าไปถึงกายในกาย ชีวิตภายในที่ซ้อนกันอยู่ ปรับสภาวะกายที่ไม่บริสุทธิ์ที่หยาบไปสู่สภาวะกายที่บริสุทธิ์และละเอียดเพิ่มขึ้น มีกายมนุษย์กายทิพย์กายรูปภพกายรูปภพ บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเป็นชั้นๆจนกระทั่งเข้าถึงกายธรรม กายธรรมโคตรภู ซึ่ง มีลักษณะที่สวยงามมาก แก่ดอกบัวตูม อริยบทสมาธิ กายประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษ ครบถ้วนทุกประการ กายธรรมแรกเรียกว่ากายธรรมโคตรภู หน้าตัก คือวัดจากความกว้างของเข่าถึงเข่า เข่าซ้ายถึงเข่าขวาหรือขวาถึงซ้ายเนี่ย ยันก็5 วานิดหน่อย หน้าตักจะเท่าความสูง เกศดอกบัวตูม อริยบทสมาธิ สงบนิ่ง เป็นกายองค์พระ คือจากกายของคฤหัสถ์ถูกปรับมาเป็น กายที่บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น เป็นทิพย์เป็นพรหมมีจิตเสมอพรหม ที่ประพฤติพรหมจรรย์ เว้นจากเรื่องกาม แล้วก็บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นเป็นอรูปพรหม แล้วก็ปรับสภาวะให้ละเอียดไปถึงกายธรรมโคตภูเป็นพระ เหมือนเรา กุลบุตรทั้งหลายเนี่ย ก่อนบวช ความบริสุทธิ์ของเราก็มีน้อย ต้องปรับสภาวะมาบวชเป็นพระภิกษุ ก็บริสุทธิ์เพิ่ม บวชเป็นพระแล้วก็ต้องบวชเป็นพระในพระเข้าไปอีก เป็นพระแล้วพระเล่า ที่เรียกว่าบวชสองชั้น ก็บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นมาเข้าถึงกายธรรมนี่แหละ และจากกายธรรมโคตรภูก็ต้องปรับเป็นพระที่บริสุทธิ์กว่านี้เข้าไปอีก ด้วยการหยุดนิ่งอย่างเดิม ก็เข้าถึงกายธรรมโสดาบัน หน้าตัก5 วาสูง5 วา อริยบทสมาธิหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา สว่างไสว ปรับความบริสุทธิ์ของกายธรรมโสดาบัน เป็นกายธรรมพระสกิทาคามี หน้าตัก10 วาสูง10 วาใส บริสุทธิ์หนักยิ่งขึ้น ปรับจากสภาวะกายธรรมพระสกิทาคามีเป็นกายธรรมพระอนาคามี หน้าตัก15 วาสูง15 วา บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นอีก เวลาใจบริสุทธิ์มันจะตกศูนย์เป็นชั้นๆเข้าไป จากกายหนึ่งไปสู่อีกกายหนึ่งก็ต้องตกศูนย์ไปเรื่อยๆ ปรับอย่างนี้เรื่อยไปถึงกายพระอนาคามี หน้าตัก15 วาสูง15 วา แล้วก็ปรับเข้าไปอีก เป็นพระแล้วพระเล่าก็ทั้งถึง กายธรรมพระอรหันต์ หน้าตัก20 วาสูง20 วา กายนี่แหละสำคัญกายธรรมพระอรหันต์ ที่จะทำให้เราหมดกิเลสอาสวะ คือกิเลสที่หุ้ม มาแต่ละกายนั่นน่ะ มันถูกละลายหายสูญไปหมดมันล่อนไปหมดเลย สภาวะกายก็เปลี่ยนไปเป็นชั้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 น ก็เรียกว่ากายในกายเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ทำอย่างนี้แหละ หยุดนิ่งอย่างเดียว ท่านทำได้อย่างนี้เมื่อบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ก็ นำมาถ่ายทอดในพระสาวก ทั้งหลาย ซึ่งก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพานตามกำลังแห่งบารมีของแต่ละท่าน เป็นชั้นๆเข้าไป ท่านทำอย่างไรท่านก็สอนพระสาวกให้ทำอย่างนั้น ท่านเป็นอย่างไร พระสาวกก็เป็นอย่างนั้นตามกำลังแห่งบารมี เป็นชั้นๆเข้าไป ด้วยวิธีหยุดนิ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ คำสั่งสอนของพระองค์แม้มี 84,000 พระธรรมขันธ์ แต่รวมสรุป ก็อยู่ที่ใจหยุดนิ่ง พอหยุดนิ่งเข้าถึงธรรมแล้ว ถึงพระธรรมกายแล้ว ธรรมจักขุเกิด ญาณทัศนะเกิด จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างเกิด ก็ได้เห็นธรรมทั้งหมด 84,000 พระธรรมขันธ์ เรียงไปตามหัวข้อต่างๆ ที่จะนำมาถ่ายทอดสอนแก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ทำอย่างนี้จนกระทั่งทรงดับขันธปรินิพพาน และก็สืบทอดต่อกันมาโดยพระมหาเถรานุเถระ เรื่อยกันมาเลย แต่ว่าหมดกาลเวลา ผ่านไป พระศาสนาก็เรียวลง คำสั่งสอนเกี่ยวกับเรื่องธรรมกายก็กระจัดกระจายไปในที่ต่างๆและก็ถูกแปลความหมายไปต่างๆนานากัน จนยากต่อการเข้าใจ และยากต่อการปฏิบัติ กระทั่งมีการบังเกิดขึ้นของพระเดชคุณหลวงปู่ของเรานี่แหละ ได้บรรลุธรรมกาย เป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราในรุ่นหลังๆนี้ จึงสามารถ ปฏิบัติธรรม ตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้อย่างง่าย อย่างสะดวกสบายและมั่นใจ เพราะการบรรลุธรรมของพระเดชคุณหลวงปู่ของเรานี่แหละ ท่านทำอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำอย่างนั้น และก็ได้บรรลุธรรมตามนั้น วันนี้เป็นวันดีวันอาทิตย์ต้นเดือน เราจะมาประกอบพิธีบุญบูชาข้าวพระ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปให้ลูกทุกคน ทำใจให้หยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7โดยการประคองใจของเราให้ใสๆจะกำหนดบริกรรมวนิมิตเป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา หรือเป็นแลนด์มาร์กตรงนี้คือฐานที่7เป็นดวงใสๆก็ได้ จะเป็นองค์พระแก้วใสๆก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่งที่ เราคุ้นเคย และนึกเมื่อไหร่ก็ นึกได้ง่ายๆอย่างสบายๆก็ให้กำหนดบริกรรมนิมิต อย่างนี้นะจ๊ะ พร้อมกับประคอง ใจด้วยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ให้เสียงคำภาวนาสัมมาอรหัง ดังออกมาจากในกลางท้องของเรา อย่างสม่ำเสมอ ไม่เร็วไม่ช้านัก ประคองใจกันไปอย่างนี้ จนกว่าใจของเราจะหยุดนิ่ง จะได้เหมาะสม ที่จะเป็นภาชนะรองรับ บุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะจ๊ะ ให้ลูกทุกคนต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ